สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ เป็นคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 2 ของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกครับ นำพาท่านผู้ชมมาที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คครับมาชมเกมการแข่งขันระหว่างเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูล เป็นอีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อีกคู่หนึ่งครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ 2
Joelinton, number 23, Jacob Murphy.
นิวคาสเซิลครับเจ้าบ้านอยู่ลำดับที่15ของตารางครับแข่งไป 1 นัดมีอยู่ 1 แต้มครับสัปดาห์ที่แล้วครับเอาเสมอกับแอสตันวิลล่ามา 0-0 ส่วนผู้มาเยือนครับหงส์แดงลิเวอร์พูลแชมป์เก่าครับอยู่ลำดับที่
Good luck. Good game.
4 ของตารางแข่งไป 1 นัดครับมีอยู่ 3 แต้มครับ
Thanks.
สัปดาห์ที่แล้วครับเปิดบ้านเอาชนะบรอนมัดมา 4-2
Thanks. Bye. Good luck. Cheers. Game out there.
มาเบิ่ง line up 11 ผู้เล่นจริงของทั้ง 2 ทีมนี้ครับนิวคาสเซิลครับมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นนิกสโป๊ปครับหลัง4ตัวครับฟาเบียนแชร์คู่กับแดนเบิร์นฝั่งซ้ายเป็นริวามิโตขวาเป็นทิปเปียครับกลาง3โตโตนาลีโจลิงตันและกาบุโนกิเมไลครับ ตัวลูก3ตัวครับฝั่งซ้ายเป็นเฮฟวี่บานขวาเป็นเจคอบเมอร์ฟี่นาเป้าครับและกระเดออีซัก นิวคาสเซิลครับจากการนำทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับ ฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างครับมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูอดิสรเบเกอร์ครับหลัง4ตัวฟานไดโกนาเต้ฝั่งซ้ายเป็นโรบินสันขวาเป็นเทรนครับกลาง2ตัวไลอันกราบแบตคู่กับแม็กอลิสเตอร์ ตัวลูก3ตัวครับฝั่งซ้ายเป็นกักโปขวาเป็นซาร่าครับมิดฟิลด์ตัวตรงกลางโดมินิกสโบสไลครับหน้าเป้าเป็นรุยดีอาสอเล็กซานเดอร์อีซักครับกำลังมีปัญหากับทีมส่วนคนนี้ครับเทรนครับย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดเหมือนกันกับคนนี้ครับลุยดิอาสครับย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก เกมเริ่มครับเป็นผู้มาเยือนครับเริ่มเล่นบอลก่อนบุกจากขวาไปซ้ายครับชุดสีแดงนิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับชุดสีขาวดำครับบุกจากซ้ายไปขวา ริเวอร์ขึ้นมาฝั่งขวาก่อนครับโมซาร่า ซาร่าขวาเติมขึ้นเป็นเทรนจะไปริมเส้นฝั่งขวาล็อกหนีสตีวีจีไปโอ้ย เทนโดนตัดเกมครับเป็นริวามินโตครับแบ็กซ้ายของนิวคาสเซิลครับไปเข้านักเข้าซ่าใส่กับเทนอเล็กซานเดอร์ได้รับใบเหลืองได้รับใบแดงแรกของเกมไปเลยครับ เกมเพิ่งเริ่มมาบอผ่านถึง 5 นาทีครับ กลายเป็นนิวคาสเซิลครับเหลือผู้เล่นแค่ 10 คนครับกับเปลี่ยนตัวเลยครับเอาเจคอบมอร์ฟี่ออกแล้วก็ส่ง เอ็กโทนี่การ์ดอนครับลงมาแทน เป็นลูกฟรีคิกครับยกเข้ามาในกรอบเขตโทษโขกลูกนี้โอ้ยเหินกลับข้าออกไปครับเป็นโทนี่กักโกครับได้โขก ถือว่าคล่องความได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกมครับตั้งแต่เริ่มเกมเลยก็ว่าได้ครับหงแดงลิเวอร์พูลครับผู้เล่นเหนือกว่าอยู่1คนครับหลังจากนิวคาสเซิลครับโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปครับเป็น ริวาเมนโตครับถูกไล่ออกไป เป็นมาตรงกลางครับอิซักย้อนกลับมาโชลิงตัน ออกขวามาถึงบรูโน่กิมาไลเติมขึ้นมาฝั่งขวาไปว่าได้ครับล็อกหนีไปได้ทิปเปียจะไปเองทิปเปียดวลกันกับผู้เล่นลิเวอร์พูลทิปเปียทีมเส้นหนีเข้าไปย้อนกลับมาโจลิงตันยังได้อยู่หลังบรูโน่กิมาไลโชลิงตันขวาลูกนี้ยังไปติดเซฟซ้ำโอ้โห เฮฟวี่บานครับไปซ้ำจอครับ หน้าประตูเลยครับกลายเป็นนิวคาสเซิลครับเจ้าบ้านที่เหลือผู้เล่นเพียง10คนครับยิงประตูออกนำไปก่อนครับ1-0ครับ จากเพียงเกมบุกจังหวะแรกของเกมของทีมเท่านั้นครับลูกยิงเลยขวาของโจลิงตันครับไปติดเซฟของอดิซอนเบเกอร์ บอลกระดอนออกมาว่าไกลครับมาเข้าทางปืนของเฮฟวี่บานครับกดด้วยขวาจอๆเข้าไป
Goal for Newcastle United,
1-0ครับนาทีที่8 เท่านั้นเองครับหลังจากนิวคาสเซิลเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนครับในนาทีที่3หรือผู้ว่ากันไหมครับตามหลังอยู่ยังได้เปรียบยังพอมีเวลาขึ้นมาถึงซ้ายของหลุยส์ดีอาร์ต
number 11, Harvey Barnes.
หลุดออกนอกกรอบไปครับลูกยิงลูกนี้ครับหลุยส์ดีอาร์ต แตะในขวาพลิกเข้าซ้ายครับจะปั่นเสียบเสา2ครับแต่ว่า หลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับลูกยิงลูกนี้ ผ่านเพียงแค่10 นาทีเศษครับ เหตุการณ์เริ่มมีอย่างเกิดขึ้นหลายอย่างครับนิวคาสเซิลโดนใบแดงแต่ไม่ได้ประตูนำขึ้นมาอีซัก จี้ขึ้นมาก่อนขวาชิปขึ้นมาจะให้ทิปเปียครับยังพันผู้เล่นลิเวอร์พูลออกไปที่โมซาลา ซาลาจีขึ้นมาคนเดียวขวาเทรนเติมขึ้นมาเขากลางมาที่สบุสไล กักโปแตะไปที่รุยดีอาร์ตขวาเติมไปล้ำหน้าย้อนมาที่กักโปกดด้วยขวาไกลๆกระดอนมาเขาซอบสไลด์ โดมินิกสโบสไลด์ครับได้กดนอกกรอบเขตโทษครับหลุดออกนอกกรอบไปอีกครั้งครับ ตามหลังอยู่ก็จริงครับ1ลูกลิเวอร์พูลครับแต่ตัวผู้เล่นได้เปรียบครับทำให้มีโอกาสบุกได้ 2-3 ครั้งแล้วนี่แต่จังหวะนี้ครับตัดบอลมาได้ครั้งและแอนกาลาบแบส โมซาลา ซาลาขวาเติมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเองตัดเข้ามาที่โมซาลาซาลาชิปเข้ามาตรงหน้าครับติดแดนเบิร์นลูกนี้ผู้ตัดสินบอกเป็นลูกจุดโทษครับ ลูกเปิดของซาลาครับไปแฮนด์บอลของแดนเบิร์นครับไปโดนแขนของแดนเบิร์นในกรอบเขตโทษ เนี่ยครับจังหวะบล็อกครับไปโดนแขนแล้วก็มาโดนตัวครับเป็นลูกจุดโทษของหงแดงลิเวอร์พูลครับเป็นโมซาลาครับจะดวลกันกับนิกป๊อป โมซาร่าครับวิ่งไปด้วยสายลูกนี้หลงเหลี่ยมครับนิกโป๊ปครับกลายเป็นประตูตีเสมอของผู้มาเยือนครับหงแดงลิเวอร์พูล ยิงลูกจุดโทษไปของโมซาร่าครับทำให้เกมกลับมาเสมอกัน1-1ครับ หลอกด้วยหลังเท้าครับเลือกจะยิงเต็มข้อครับไปขวามือของนิกโป๊ปครับซึ่งนิกโป๊ปครับ ลมไปทางซ้าย ลิเวอร์พูลกลับมาตีเสมอครับ 1-1และก็ครองความได้เปรียบกับผู้เล่นเหนือกว่า1คนเป็นงานยากสำหรับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิล
Goal for Liverpool, number 11, Mohamed Salah.
ขึ้นมาตัดเข้าในมาถึงยังติดทะลุขึ้นมาอีซักเอ้ยยังติดฟลันได้ครับจิ้มขึ้นหลังไป อลิสันเบเกอร์ สาดยาวขึ้นไปตรงหน้าเป้าหมายที่กักปอที่เปียโคเข้าไปริวาเมโตบรูโน่กิมาไลมาที่โจลิงตัน ขึ้นหน้ามาเฮฟวี่บานคนทำประตูแรกครับเฮฟวี่บานล็อกหนึ่งตอกส่วนมาโชลิงตันด้วยขวาโอ้โห อุ้ยผู้เจ้าภาพครับไอเป็นเจ้าบ้านครับยิงประตู ออกนำอีกครั้งครับเป็น2-1ครับ ตอกส่วนมากของเฮฟวี่บานครับใครจะคิดว่าโจลินตันจะโฉบเข้ามาในกรอบเขตโทษจังหวะนี้แตะหนึ่งจังหวะยิงเลื่อนๆครับผ่านมือของอลิสันเบเกอร์เข้าไป หน้ากรอบเขตโทษครับมีผู้เล่นของนิคาสเซิล3คนครับส่วนแผงหลังของลิเวอร์พูลมีอยู่5คนครับยังต้านทานลูกยิงลูกมีบอยู่ครับกลายเป็น เจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลออกนำลิเวอร์พูลอีกครั้งครับเป็น 2-1
Goal for Newcastle United, number 7, Joelinton.
ลิเวอร์พูลขึ้นมาไหมครับซาร่า เทนอเล็กซานเดอร์อาโนตัดเข้าในมาที่ดีอาร์ตขึงหนึ่งจังหวะซาร่าจะไปครับบอพันกาดอนครับต้องไปยืนหลังและซอยเติมเกมลุกฝั่งซ้ายบ่อยๆครับแองโทนีกาดอน เฮฟวี่บานขึ้นมาตัดเข้าในอีซักแตะหนึ่งจังหวะอีซักเข้าขวาลูกนี้ยังติดเซฟกาดอนมาจังหวะ2ครับเป็นโคนาเต้ ตามมาเก็บได้ ออกมาฝั่งซ้ายครับ โคนาเต้ชิปยาวขึ้นมายังได้บอลอยู่ที่โทนี่กักปอเลียวพูขึ้นมากันบ้างครับออกซ้ายโรบินสันตัดขึ้นมาตัดเข้าในไปที่กักโปดูบนิกซอโบซาลายมีโอกาสขวาลูกนี้ไปที่เทวิบานครับจีบุกมาเรียกมาที่บรูโน่เกมอะไรสะอาดยาวขึ้นมาก่อนครับ เล่นโคกได้แถว2เก็บได้ออกบอลผิดพลาดครับโมซาลาเข้ามาในกรอบเขตโทษล็อกเข้าซ้ายโค้งโค้งโอ้โหปิดติดเซฟของนิกโป๊ปเคลียร์มาก่อนครับทิปเปีย แต่บอลไหมครับลิเวอร์พูล หวังจะเอาสกอร์ตีเสมอขึ้นได้ครับหลังจาก ผู้เล่นได้เปรียบมาที่กักโปโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษโคกของกาดอนขึ้นมาโดมิงสโบสไล แม็กอลิสเตอร์ของอยู่บางย้อนกลับมาโทนี่กักโปขวาโค้งโค้งติดเซฟของนิกโปอีกครั้ง โอ้ย นิกโป๊ปครับเริ่มมีความเหนียวขึ้นนะครับเซฟ2จังหวะติดๆครับยังจะลูกเตะมุมครับของแดงลิเวอร์พูล เป็นแอนดรูโรบินสันครับ เตะมุมครั้งนี้เห็นด้วยเข้าซ้ายครับจะโยนปั่นเข้าหาประตูโยนเข้ามาในกรอบเขตโทษโคไปก้อนครับกาดอนแถว2เป็นลิเวอร์พูลเก็บได้ครับแม็กอลิสเตอร์ตรงนี้กักโปทะลุขึ้นนาซาลาซ้ายลูกนี้ของแม็กอลิสเตอร์ยังติดเซฟนิโก้ไปข้างเคลียร์ไปก้อนครับทิปเปีย ยังได้ลิเวอร์พูลขึ้นมาอีกครั้งกลับว่าแบตจะโขกลูกนี้ถูกดักวันไปครับแองรีกาดอนออกไปทางซ้ายครับแดนเบอร์เป็นเฮฟวี่บอล เฮฟวี่บานจะไปคนเดียวถือหุ่ม3ตูนาลีขวาสี่มือขอแล้วเป็นกันแล้วทิปเปียจะพาไปขวาไม่มีคนเติมหักคอย้อนไปที่บรูโน่กิเมไลโชลิงตันยังติดไรอันกระแบตครับแย่งไปลิเวอร์พูลจะโตกลับกันบ้างครับออกไปฝั่งขวาโมซาลา เดินขึ้นมาครับสบุสไลลุยดีอาร์ตไวคือไปสบุสไลขึ้นมาที่ลุยดีอาร์ตเติมขึ้นมาพลิกหนีมาได้ลุยดีอาร์ตกดที่ขวาลูกนี้ตามตีเสมอจนได้ครับก่อนจะจบครึ่งแรกครับ เป็นลุยดีอาร์ตครับยิงประตู ตีเสมอให้กับหงแดงลิเวอร์พูลครับเป็น2-2 จากการตัดเกมได้ตรงกลางครับขึ้นมาที่ลุยดีอาร์ตครับพลิกหนีกองหลังของนิวคาสเซิลครับเป็นแดนเบิร์นครับเนี่ยครับพลิกหนีแบบสุดสวยแล้วมีความคล่องตัวและเร็วกว่า เลี้ยงกินตัวเข้าไปในกรอบเขตโทษกดที่ขวาครับผ่านมือของนิปโป๊ปเข้าไป1ประตูให้ตัวเองครับในเกมนี้ครับลุยดีอาร์ส นาทีที่ 44 ครับก่อนจบครึ่งแรกครับเดี๋ยวผู้ตามตีเสมออีกครั้งครับและก็เหมือนเดิมครับผู้เล่นเหนือกว่าอยู่1คน ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรก3นาทีนิวคาสเซิลยังไม่ยอมครับขึ้นมาที่อีซักจะตัดมาถึงตัดบอลมาได้ครับกาโกขึ้นไปที่ลุยดีอาร์ตคนตามประตูตีเสมอที่2ข้างขวามีอยู่2คนลุยดีอาร์ตจะทะลุออกมาถึงโดเบนิกซาโบสไลโอ้ย ดุดกระดักล้ำหน้าไปแล้วแต่ยิ่งลูกนี้ครับไปตรงตัวของนิกสโปครับ จบครึ่งแรกในจังหวะนี้ไปเลยครับจบครึ่งแรกครับนิวคาสเซิลเสมอกับ หงแดงลิเวอร์พูล2-2ครับแบบสุดมันครับและก็ผู้เล่นของลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่1คนครับหลังจากริวาเมนโตครับไปโดนใบแดง ในช่วงต้นเกม พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งหลังกันต่อ นำพาท่านผู้ชมมาที่เซนต์เจมส์ปาร์คอีกครั้งครับมาชมเกมการแข่งขันในครึ่งหลังระหว่างนิวคาสเซิลครับเจ้าบ้านเจอกับลิเวอร์พูล ขึ้นมาก่อนซาลาจังหวะนี้ออกไปเสาสองกักโปโกด้วยซ้ายผ่านหน้าประตูมาเลยครับแดนเบิร์นยังดักได้ เริ่มเกมมาแค่บถึง5นาทีครับริเวอร์ ได้ครองความได้เปรียบผู้เล่นเหนือกว่าครับบุกมาก่อนแต่ว่าจังหวะนี้ครับนิวคาสเซิลตัดมาเสียบหนีมาได้ครับบรูโน่เกมอะไรจะทะลุขึ้นมาที่โจลิงตัน และอันก็รับแบบ ออกไปที่ลุยดีอาร์ตครับเป็นกักโปครับตัดเข้าหน้ามาที่ลุยดีอาร์ตพลิกหนีด้วยขวาลูกนี้นอกกรอบเขตโทษครับ ด้วยระยะการยิงมันยังไกลครับเหตุให้ ทิศทางของบอลครับออกนอกกรอบไป เริ่มครึ่งหลังมายังไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเปลี่ยนแค่คนแรกของเกมเป็นการ์ดอนครับลงมาแทนทีของเจคอบมอร์ฟี่ เปลี่ยนสารมาที่แดนเบิร์น การ์ดอน ขึ้นมาถึงเฮฟวี่บานขึ้นไปที่แองโทนีการ์ดอนครับต้องมายืนแบ็กซ้ายจำเป็นครับ โจลิงตัน กลับขึ้นไปครับ ฟาเบียนแชร์บรูโน่เกมอะไรทะลุขึ้นไป จับบอลบดีครับอีซัก ทะลุไปถึงเท้าของผู้เล่นลิเวอร์พูลครับขึ้นมาที่ไรอันกราบแบบ โทนี่กักโป กักโปคองขึ้นมารุยดีอาร์ตขวาเติมขึ้นมาฝั่งขวาฝั่งซ้ายมีอยู่2ซ้ายออกไปถึงแม็กอาริสเตอร์ แม็กอาริสเตอร์คองย้อนกลับมาโทนี่กักโปครับทะลุขึ้นมาลุยดีอาร์ตบอลลำนามีโอกาสเข้าขวาบอลย้อนกลับมาซ้ายลูกนี้ของสโบสไลโอ้โห เอาจนได้ครับหงแดงลิเวอร์พูลครับพลิกแซงมานำ นิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับเป็น3-2ครับในช่วงต้นครึ่งหลังครับโดยได้ประตูจากเจ้าหนูคนนี้ครับโดมินิกสโบสไล จากลุยอาร์ตครับมีโอกาสซองด้วยขวาแต่เลือกที่จะส่งให้กับสโบสไลครับมี พื้นที่มีเวลาและก็มีช่องทางการยิงหลายกว่าครับกดด้วยซ้ายครับบอลเสียบเสา2เข้าไปครับเสียบมุมเสาเข้าไป เอ็ดดี้ฮาวครับกุนซือ ของนิวคาสเซิลครับ กลายเป็นเสียเปรียบไปแล้วครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับตามหลัง1ประตูครับ2-3และกับผู้เล่นน้อยกว่าอยู่1คน ยังพอมีเวลาครับสำหรับทั้ง2ทีมที่จะทำสกอร์กันในอีกครั้งครับนิวคาสเซิลขึ้นมาที่โจลิงตัน โจลิงตันตรงกลางทะลุออกฝั่งขวาบรูโน่อาเล็กซานเดอร์อีซากกดไปติด กูนาเต้ครับหย่อนมาตรงกลางสมุทรสลายลุยดิอาร์ตขวาซาร่ามีช่องไปแล้วครับโมฮัมเหม็ดซาร่าดวลกันกับกาดอน พลิกเข้าในว่าไรครับซาร่าย้อนหลังกลับมาใหม่กลับมาที่ซาร่าอีกครั้ง เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนโมซาร่าซาร่าจะไปเองบอตัดเข้าในไปที่ซาบดซาลายซาบดซาลายไปที่ลิฟย้อนกลับมาลุยดิอาร์ตที่ขวาติดเซฟของนี้โป๊กกระดอนไม่เข้าเท้าของกาโกย้อนหลังมาให้ผู้ตัดสินโบถึงครับเปลี่ยนกราบแบต แม็กอลิสเตอร์กดด้วยซ้ายติดฟาเบียนแชร์ นิโคลเซลตัดบอลไม่ได้ครับรอดตัวไปครับนิโคลเซลเข้ามาตรงกลางสวยครับโจนาเล่มาที่โจลิงตันขวาสี่มือขอแล้วเป็นบรูโน่กีเมไล กีเมไลพลิกบอลได้ย้อนหลังกลับมาที่โตนาเล่ โชลิงตัน กลับขึ้นมาที่โตนาลีครั้งครับโจลิงตันพลิกบังได้ความใหญ่จะหักขึ้นไปให้บรูโน่ถึกตัดเกมไปได้ครั้งครับลิเวอร์พูล ลุยดีอาร์
Keys handed in at reception,
สพลิกขึ้นมา ซ้ายเติมเกินไปที่โทนี่กัก
both car keys and your wallet.
โปดวลกันกับชิป
If those are your items, please collect them after the game.
เปียโยก เข้ามาติดหัวของทิปเปียครับยังได้ลิเวอร์พูลแม็กอลิสเตอร์ซ้ายมีกักโปกดด้วยซ้ายเองโอ้โหผ่านหน้าประตูไปเฉยๆครับ
Thank you.
เลือกที่จะยิงเองครับด้วยซ้ายของแม็กอลิสเตอร์ครับกดด้วยซ้ายลูกนี้ครับ นิกโปไปบ่ถึงแต่ว่าทิศทางของบอลครับหลุดออกนอกกรอบไป เข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับเป็นลูกเล่นจากหน้าประตูของนิโคลโซครับเจ้าบ้านโป๊บสาดยาวขึ้นไปตรงหน้าครับตรงไหนที่แฮร์รี่บาน เก็บได้ที่นิโคลโซล้มลงไปครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับโทนาลีพาเข้าไปทะลุขึ้นมาโทนาลีไปเองหักขึ้นไปให้อีซักครับติดโกนาเต้ดักได้ ตรงกลางยังมีของลิเวอร์พูลครับไรอันกราบแบบ ชิปออกมาฝั่งขวาโมซาลาเอาบอลลงได้ขึ้นไปที่ลุยดิอาร์ตซ้ายเติมขึ้นไปแล้วลีอาร์ตบ่เห็นขวามี ช้าเกินไปครับแดนเบิร์น ออกไปทางขวาแองโทนีกอร์ดอนทะลุขึ้นมาที่โจลิงตันกอร์ดอนขอทำทางไปมาแล้วครับแองโทนีกอร์ดอนตัดขึ้นมาที่อเล็กซ์อีซักจะพลิกบอลไปที่กอร์ดอนย้อนกลับมาที่โจลิงตันโจลิงตันกดด้วยขวาติดเซฟลูกนี้ยังเอาคืนคือกันครับ เป็นลูกยิงด้วยขวาของโจลิงตันครับนิวคาสเซิลครับติดเซฟของอดิซอนเบเกอร์ครับปัดออกหลังมาดูไปยังได้ลูกเตะมุมครับเป็นทิปเปียครับอยู่กับบอล จะเปิดด้วยขวาปั่นเข้าไปในกรอบเขตโทษเล่นเข้าไปโขกลูกนี้บอลเบาไปครับ อดิซอนเบเกอร์ยังรับไว้ได้ เล่นยาวมาเลยครับเป้าหมายอยู่ที่กองหน้าลุยดิอาร์ตลูกนี้เป็นเก็บบอลได้ผู้ตัดสินครับย้อนมาให้เป็นลูกฟาวครับ เป็นลิเวอร์พูลได้ฟาวครับบอกว่าฟาเบียนแชร์ครับไปเข้าข้างหลังใส่ลุยดิอาร์ส โกนาเต้ครับอยู่กับบอล ต้องย้อนไปเล่นกับเวลาจักหน่อยครับ ฟันได้มาที่ตรงกลางครับซาบุสไลแม็กอลิสเตอร์ กราบแบต ซาบุสไล ออกมาที่ซาลาตัดเข้าในไปที่รุยดีอาร์ตอกสนขึ้นไปจังหวะเดียวซ้ายด้วยคอมแม็กอลิสเตอร์โอ้โหกดด้วยซ้ายลูกนี้ครับ กลายเป็นประตูของลิเวอร์พูลครับออกนำนิวคาสเซิลเป็น4-2กลองจับมาที่กองเชียร์ของเดอะคล็อปครับ ถือว่าเป็นตัวประตูแบบเกือบจะตอกฝาโลงครับปิดความหวังของนิวคาสเซิลไปได้เลยครับเพจไห่ลิเวอร์พูลครับนำห่างเป็น2ประตูครับ ลุยดิอาร์อีกครั้งครับตอกสนมาที่สะบดสลายจังหวะเดี่ยวมาให้แม็กอลิสเตอร์ครับกดด้วยซ้ายครับผ่านมือของนิกโป๊ปเข้าไป จากความได้เปรียบผู้เล่นอยู่แล้วครับ1คนกลายมาเป็นของความได้เปรียบครับยิงห่างเป็น2 ประตูครับสำหรับแชมป์เก่าครับหงแดงลิเวอร์พูล
Goal for Liverpool, number 10, Alexis McAllister.
ขึ้นมาใหม่ครับนิวคาสเซิลบรูโน่กีเมไลตัดเข้ามาที่โจลิงตัน กลับขึ้นไปที่บรูโน่กีเมไลอีกครั้งครับบรูโน่กีเมไลจี้เข้ามาอเล็กซานเดอร์อีซักนอกกรอบกดด้วยขวาลูกนี้โอ้โห ยังไม่จบครับเกมยังไม่จบครับจังหวะนี้อเล็กซานเดอร์อีซักครับกดด้วยขวานอกกรอบแบบสุดสวยครับทำให้นิวคาสเซิลครับที่เหลือผู้เล่น10คนครับตามตีตื้นขึ้นมาเป็น3-4 เฉียบขาดครับลูกยิงลูกนี้ของอีซัก แตะหนึ่งจังหวะและแตะให้เขาเท้าขวาครับแถวเส้นที่2ของกรอบเขตโทษ กดด้วยขวาลูกนี้ครับบอลเสียบใต้ข้านเข้าไปครับหมดสิทธิ์ครับสำหรับ อาดิซอนเบเกอร์ครับผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล แต่ยังเป็นช่วงท้ายเกมครับยังพอมีเวลาสำหรับนิวคาสเซิลครับหวังจะเก็บแต้มจากเกมนี้ไปให้ได้ครับยังตัดบอลมาได้ที่ทิปเปีย ออกไปฝั่งขวาแองโทนีกอร์ดอนไปดวลกันกับโรบินสันหนีไปได้ครับแอนโทนีกอร์ดอนข้างหน้ามีอยู่2กอร์ดอนย้อนกลับมาบรูโน่เกมอะไรชิปเข้ามาลูกนี้โอ้ยเปิดลึกเกินไปครับ ย้อนกลับมาลูกยิงของอีซักอีกครั้งครับสุดสวยครับซึ่งมิโกนาเต้ครับพยายามจะเข้าไปบล็อกว่าท่านครับบอลเสียดใต้ข้านเข้าไปครับลูกยิงแบบพุ่งเร็วๆครับลูกไฟของอีซัก เล่นจากหน้าประตูขึ้นมาครับริเวอร์ ออกมาฝั่งขวาเทน โมซาลา ซาลาพาไปเองมีพื้นที่ตัดเข้าในไปที่รุยดีอาร์ส ย้อนกลับมาที่เข้าไปที่กาโกเล่นกับเวลาขึ้นมาที่ซาลาย้อนกลับไปในไลอันกลับมาแบก กลับไปที่ดีอาร์สครับหลายจังหวะเกินไปทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งหลังครับ4 นาทีขึ้นมาของนิวคาสเซิลครับขวาขึ้นไปแล้ว2 3 4ถ้าลุกขึ้นไปตรงหน้าบรูโน่กิเมไลตัดขึ้นมาที่แองโทนีกาดอนลึกเกินไปครับ โคนาเต้ครับอ่านจังหวะไว้อยู่แล้ว เทรนออกมาที่ซาลาตวัดเข้าในที่ลุยดีอาร์ต่อขึ้นมาที่กักโปซ้ายยังโบเติมออกซ้ายไปเล่นกันเวลาครับสมุทรสไล ทดเวลาบาดเจ็บหมดไปแล้วแล้วกับผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดครับส่งสัญญาณ หมดเวลาการแข่งขันในเกมนี้ครับกลายเป็นผู้มาเยือนครับหงแดงลิเวอร์พูลครับบุกมาเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ครับ4-3แบบสุดมัน ซึ่งนิวคาสเซิลครับเหลือผู้เล่นเพียง10คนครับในนาทีที่3เท่านั้นครับหลังจากลิวาเมนโตครับไปทำฟาวล์ใส่เทรนครับได้รับใบแดงโดยตรงออกไป จบเกมครับลิเวอร์พูลครับ4นิวคาสเซิล3ครับเป็น3แต้มของลิเวอร์พูล สำหรับการแข่งขันของเขาในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าในคลิปหน้าในคู่หน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ